น้ำกันแซ่บๆจักกินอะไรดอก
สบายด
สบายดี
ี
มื้อนี้บ่มีอาหารปาน
พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้เรานั่งกุ๊กกิ๊กกินสองคน
ใดมื้อนี้ ป้าเมาก็จะให้กินมาม่า
ทักทาย
แซ่บ
คนนี้
สบายดีอยู่ตัวมองตุบอน
กับมีทอดปลา จะให้กินมาม่าซะ
กินต้มมาม่านำกันเด้อมื้อเที่ยงมื้อนี้
เอาคือเบิดเลยลูกศิษย์เจ้า
ขอบคุณครับแล้ว
แถมให้ <laughs> แถมให้
นั่นนะ
กินอาหารญี่ปุ่นเอาแถมให้
ว่าแล้วประมาณ ว่าสิบ่อิ่ม
พูดนะบ้านอุดมชัยได้เต็มโลไอ้ดำ
มาพี่น้องกินอาหารญี่ปุ่นนำกันต้มมาม่า
เขาจะเอา อุดมชัยเต็มโลค่ะแท้
อร่อยลูกชิ้นอร่อยนะ
เขาให้กินก็เอาอยู่อุดมชัย ของเต็ม
มีแห้งบ่ลุงตี
อืม
มือได้เขาอยู่บ้าน
นานๆกินเถื่อหนึ่งแต่
บุญวุ
บุญอยู่แล้ว
บวง
มันจะเสียบ่
มันเจ็บมาใส่ก่อน
เอิ้นแต่บ่ตีก็เฮือนละร้อยบ่
คือกันคือกัน
และมือนะเลย มือกับเขา อันนี้พันหนึ่งแล้วแล้ว
อ้าวกูจำนะกัน
ยังบ่แล้วอยู่เด้
มีแต่นี่แหละยังบ่เสีย มาซื้อที่ข่อย
มันบ่แซ่บทำตำใหม่
เสียงขกเจ้าแพง
ไม่ สิ้นหรอกไม่ได้
ตำมังหุงเจ๊หลังเอามาบ่ผ่านนะบ่แซ่บ
ข่อยเสียแล้วแล้ว
เสร็จแล้วไอ้แหละเนี่ย มังหุงมันต้องเส้นกรอบมันอย่างแซ่บ
เอิ้นมึงพวกยังไม่เสียเขา ยังไง
เขานั่งบ่
ยังเนาะประมาณ
ก็สิบ่เมื่อยอะไรมื้อนี้น่ะ
เขานั่นก็ยังบ่ได้เสียเนาะ
งานก็มันก็เก็บแล้วล่ะเด้งาน <laughs> ตาที่เก็บแล้วบัดแล้วข้างบนก็
เขาถ่ายคลิปแต่เดี๋ยวละ ลืม มา ตั้มหงสิเบิดยุ
จักแล้ว
มากินช่อยกันได้มันเบิดสิได้
มันหักสิเบิดลูกหลานมากมันก็กิน
จ้า
มาเด้อมาเด้อ
ป้าเมาคนสวีทกันสองคน
แยกวงได้ดังกว่าแยกวง
เป็นเมื่อได้กระเกี้ยร่วมกันเพิ่นบ่ได้สวีทกันสองคน อย่าละ
ก็เลยขอสวีทกันสองคนสกอนจังหน่อยหนึ่ง
อ๋อ อืมโอ้ยร้านชายน้อยก่อน เออสบายดีลูกสบายดี
สบายดี
อืม
สวัสดีแล้ว สบายดีเด้อ สบายดี
ใช่ลูกใช่ใช่
สบายดี
สบายดีน้องหนึ่ง อุ้ยปากเพิ่นอยากเว้าเพิ่นฮัดเว้าพี่น้องอือ
สบายดี สบายดี
อู้
ได้ถู
โอ้ยขั้นแขวเด้อ ขั้นแขวเด้อ
จงเจ้าหะนะ จงเจ้ามันมีหมัดจุกอีกเจ้า
เออปากเพิ่นนะนะนางอือ
ทางหลังนะบ่
บอกกินผักลุงบอกกินผัก โอ้ยเห็นผักยังให้ลุงเลย
เออยิ้ม ให้ลูกสบายดี
น้องหนึ่งเจ้าก็มีหางน้องหนึ่ง
สบายดี เพิ่นเห็นแม่ไล่มา
ถือผักแต่อยากเอาให้ลุงอะไรกันถือผักนะ
อยากให้กิน
อ่ะแนม
เจ้าซะ
เอาใส่ปากเลยแหละ ดีเลยแหละอยู่ในปากกันยังโจกออกมาให้นะ
ใส่นี่มามีป้านี่
ไหนจะเกลือ
มีเอ็ดเดือน
บ่
มันอยากน้ำ
ใกล้เครื่องปี
อืม
เมื่อกันยาง
กินข้าวอยู่น้ำบ่อนนะเอามาให้ลุงถือจนบุ้ยหอดบ่อนสิถือคนจะพักนะมาให้
อืม เห็นลุงบอกกินผักบ่
ลุงบอกกินผักอีกกับคนมาคนมา
เอาบัตรก็พอแล้ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่
สบายดีหรือยัง
แต่แม่มาเก่งหูเด้
สบายดีหรือยัง
มันยังบ่จักโพดออก
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนทุ
เบิดกูยอมแล้ว
เอานะ
โอ้ยปากปากปาก
<laughs> อยาก อยากนี่นี่ว่า
นางปาก
นี่
ชี้ตัวนี้อู้
นี่
แสบปลาแดก
สบายดี
สบายดี
เด้อสบายดี
ปลาแดกบ่เป็นตา
เก่งเก่งเก่
เก่งน้องตบมือตบมือตบใจตบใจ
ง ทำไมล่ะเก่ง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 ทำไมเล่า
ยอมแล้ว
ได้แต่
ตามมาหุ่งกันใหญ่เป็นอันนี้ มันเป็นน้ำปลาแดก
อืม
จะได้เด้พออยากลากเอามาหุ่ง
อืม
มาที่ได้
เมื่อกี้ว่ามาหุ่งบ่
ตัวนี้เป็นหักซี
ท่านกับปลาแดกผักบ่
สีแห่งตัวนี้แล้วเป็นหนักสี สีดำกับพุทธ
ซื้อประกอบค่ะ
เออใส่มะกอกมาละ
ซื้อปลาแดกใส่มะกอกมันแสบ
นี่มะกอกมันก็จากดำน้ำ เลือกนั่นแหละก่อน
กินบาดนึง
จ้ะ
สองสีบัดในตำหุ่ง
หาเสือแตกมันไปหรอบ่
มาแม่เฮ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เจ้างัดอันนี้แหละ เจ้ายังไปงัดน้ำเขาเจ้า
บ่เอาบ่กินวะ
กินกัน
เอามาด้วยนะ
อิ่มเยอะ
กินแล้ว
ปลาเมาต้มโพแท้ช่องเดียวเด่น กินไปอยากเบิดปาน
มีซองมานี่
ประมาณนี้ดำแหละ
ปาด
บ่ซองแต่ว่าแบ่งกับปลาดำอีกของเจ้า
อ๋อ
เพื่อซ่องครึ่ง ป้า ไปคือจัดให้เท่าคักแท้ ใช่ลูกป้าแพงบ่ลูก ป้าแพงหรือป้าดำ ปาก อยากว่า ใช่ อ๋อ โธ่
พูด
ไผจัดให้เท่าหนึ่งลูก
สบายดีซะลูก้
โอ ไผจัดให้เท่า
สบายดีสบายดีลูกสบายดี
โอ้ยไผจัดให้เท่าเด
บ่เฮ็ดแล้วบัดอยากแล้วพูดสิเฮ็ด
้ ไผจัดให้เท่าเด้อ เอ้ยขึ้นเด้อ เปียบาทหนึ่ง
พูดปากเพิ่น
ที่แรกบ่แซ่บ
โอ้ยลูกชายไผนอ
<laughs> กินไปกินมาแซ่บเลย
โอ้บักหลาสิขับรถบ่ลูก
ร้านไทยไผนอ
โอ้บักหลาขับรถ
ร้านไทยไผนอ
พุ่นบึงแน่บูนว่าซะ
เพื่อนมาตามใส่หน่อยเดียว
โพดโพ
อ่ะปืนปืนซะ
อ้าวมาเบิ่งทั้งตำมะคุง
แซ่
ตำมะคุงระเบิดมือนี่
จานหนึ่งเกี้ย
เอ้า
กลับมาบัดนี้เที่ยง
นั่งผัดตำมาให้ยังสักคันว่าจานน่ะมีแหละ
ตามกินเองคงอันนั้นเพิ่นไปปรุงแหละ
ว้า ตำกินเองคือตำหลายแท้จ้ะ
ตามเพื่อหมูนี่ละ เพื่อ
เบิดหนึ่งจานเอาโตนนั่งแบ่งโตนใช่นะ
โอ้ขึ้นเองละบาทนี่
แบ่งต้นเขี่ยใส่ไหมนั่ง
เอาสิยาอะไร
ฮะ
เอายาอะไร
บักหานไปใส่
หันไปเลย
บักน้องหานไปใส่เอิดมันมายุบนี่
เออบ่เบิดเอาให้เด็กน้อยกินเถอะได้เนี่ย
เล็กหน่อยไปใช้เบิด
เขากินละบ่อีนาง
เอาโตนใส่น้ำเก่ามา
มาเลื่อนอ่ะ
มีแต่นั่นยังอีเน่บังหาม
เอาต้นค่ะ
กินข้าวเที่ยงสามัคคี
จะไปทางไหน เพิ่นจะขี่นะฮะเออเพิ่นไปจะออกอ้าวเพิ่นมากบาทนี่
คือกันกับอ้ายแค่นี้นะหมัก
เออ
ถือใจละเด้อบาน
ถือใจแล้วบาท
มีแต่ลูกร้านปลาเมาหมักนั่นนี่เนาะ
เด้ลูกไปล่างไอ้เด้แต่ว่าจอดปุ๊บมันแล่นขึ้นรถปั๊บเลย
ร้านป้าเมา ขอบพระคุณ FC ร้านป้าเมาน่ารักทุกคนเลย
คงวัดจะหกโตนี่แบบนี้กำลังเก็บ
เพิ่ นอยากให้เขาเอานะค่ะนั่ง เฮียห้องให้ป้าเมาเอา โอ้ ให้ป้าเมาซอยบ่
น่ะ
เออ
เรียกรอ
เรียกร้องความสนใจเลย โอ
โอ้ยแขวหัน้หน้า
โอ้
แก้วขี้ไล่ขี้ไล่เบิด
เน่
เบิด
เน่
อย่าหายใจ
เน่ ตาติ้งนายตาติ้งนายตาติ้งนาย
เฮ็ดได้ก่อนกับมวนก็จะขี่รถ
โอ้ยเลือดใจเอาไปใส่ด้วยนั่งนั่ง
เอาประกาศสรุปด้วย
นั่งเอาไปกลับใส่รถเลย
เอาประกาศสรุปดู
มีจีดีนะ
เอ
คือแท้
อ
เอาไปใส่รถคุณด้วยเจ้ามี
จมจะออกตลอด
จม
จมจุ่มจมว่ะ กินเสร็จแล้วก็กินน้ำแดง
น้ำแดงก่อน
เป็นกุมารทองเลยวันนี้กินน้ำแดง
ตำหูกับเบิดจานหนึ่ง
ยังถึงนานมาค่ะ
มาม่ากับเบิดถ้วยหนึ่ง
<laughs>
ย่านเฮา ว่าแต่บ้านสิอยากขี่เห็นบอกพวกไอ้ลงเลย
เป็นได้ลุงที่
ฮะคือแล้ว วันนี้
เป็นจังได
อิ่มครับผม
อิ่มแป้เลยบ่
ไปหาอมบทเขาเหยียบนั่นแหละ
กบน้อย
เอาคืนเอาคืนอย่าคืนเลย
อย่านะ
สติสนะปี
อย่านะ
ไม่ใช่สัจจะ
ถือ
ค่ะ
ถือถือ ว่าไงนั่ง นั่ง
โท สติ สนะ ตีได้เนาะไปกอดป้าเม้า สัจจะบอกหนาเห็นบอก
แล้ว
ผู้เอาข้อมูลมากก็ได้ ยา
คลิปนี้พาเบิงพาส้มเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าได้ทำคลิปเนาะก็อวยใจให้พร FC ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำรวย หมดทุกขู่หมดทุกคนสบายดี